ห้าร้อยชาติ สสปัณฑิตชาดก ชาดกว่าด้วยผู้สละชีวิตเป็นทาน พุทธกาลสมัยหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า องค์พระศาสดาแห่งพระพุทธศาสนา ได้เสด็จจาริกณสาวัตถีนคร เพื่อเผยแพร่คำสอนในหลักธรรมคำสอนที่พระองค์ทรงตรัสรู้ ให้ชาวเมืองได้ซึมซับนำไปปฏิบัติเป็นหลักในการดำเนินชีวิตด้วยความผาสุก ทุกหนแห่งที่พระพุทธองค์เสด็จไปต่างสงบร่มเย็นภายใต้ร่มพุทธธรรม ในการนั้นมีกตุมพีผู้หนึ่งในนครสาวัตถี เลื่อมใสศรัทธาในคำสอนขององค์พระศาสดาเป็นยิ่งนัก กตุมพีผู้นี้ได้ตระเตรียมการถวายเครื่องบริขารทุกอย่างแก่ภิกษุสงฆ์โดยมีพระพุทธองค์เป็นประธาน
เราต้องจัดเตรียมเครื่องทานทั้งหลายให้พร้อมเพรียงเร่งมือกันหน่อยนะพวกเจ้าตั้งใจจัดเตรียมกันให้ดีๆล่ะจะได้บุญกันทั่วทั่วทุกคน <laughs>
กตุมพีผู้นี้ได้จัดสร้างมณฑปที่ประตูเรือนเพื่อนิมนต์ภิกษุสงฆ์โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ประทับบนบวรอาสน์ในมณฑปที่จัดแจงไว้นั้น จากนั้นจึงได้ถวายทานอันประณีตมีรสเลิศต่างๆ แล้วยังได้นิมนต์ฉันอีกเจ็ดวัน
ข้าแต่องค์พระศาสดาข้าพระองค์ได้จัดเตรียมทานอันประณีตต่างๆไว้ถวายแล้วขอรับตลอดเจ็ดวันนี้ขอให้ข้าพระองค์ได้ถวายทานให้แก่องค์พระศาสดาและภิกษุสงฆ์ทั้งหลายด้วยเถิด
พระพุทธองค์ทรงรับทานถวายของกตุมพีดังที่เขาตั้งใจไว้ดีแล้ว เมื่อล่วงเข้าสู่วันที่เจ็ด การถวายบริขารทั้งปวงแก่พระภิกษุห้าร้อยรูป โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานนั้นก็เสร็จสิ้น หลังจากเสร็จภัตกิจแล้ว เนื่องด้วยเห็นในความตั้งใจจริงของกตุมพีผู้นี้ ที่ศรัทธาและมีจิตใจดีงาม ก่อนที่องค์พระศาสดาจะกระทำอนุโมทนา จึงได้ตรัสแก่กตุมพีด้วยความเมตตาว่า ดูก่อนอุบาสก ควรแล้วที่ท่านจะกระทำปีติโสมนัส เนื่องว่าท่านนี้เป็นวงของบัณฑิตในสมัยก่อนทั้งหลาย ด้วยว่าบัณฑิตในสมัยก่อนทั้งหลายนั้น ได้บริจาคชีวิตแก่เหล่ายาจกผู้มาถึงเฉพาะหน้า แม้แต่ชีวิตของตนก็ได้ให้ไปแล้ว จากนั้นองค์พระศาสดาจึงทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณตรัสเล่าสสปัณฑิตชาดกเป็นพุทธโอวาทกตุมพีและเหล่าพุทธสาวกทั้งหลายดังนี้ ในอดีตกาลวาระที่พระเจ้าพรหมทัตปกครองนครพาราณสีอย่างผาสุกด้วยทศพิธราชธรรม ในการนั้นพระโพธิสัตว์ก็ได้กำเนิดเป็นพระยากระต่ายอาศัยอยู่ในป่าโดยอาศัยอยู่ร่วมกับสหายอีกสามตัวก็คือลิงสุนัขจิ้งจอกและนาค
ว่าอย่างไรกันบ้างล่ะท่านลิง ท่านสุนัขจิ้งจอก ท่านนาคช่วงเนี้ยป่าอุดมสมบูรณ์ร่มรื่นจริงๆนะ พวกท่านน่ะสบายดีกันหรือเปล่าล่ะ
เราสบายดี ท่านเองก็ดูอ้วนท้วนแข็งแรงดีเหมือนกันนะท่านกระต่ายสหายรัก
ส่วนของข้านะไม่ไหวเลยที่อยู่อาศัยของข้าช่วงเนี้ยร้อนนอนไม่ค่อยหลับเลย
งั้นมานอนริมน้ำกับข้าไหมล่ะท่าน หรือจะไปนอนในน้ำก็ได้นะท่านสุนัขจิ้งจอก รับรองเย็นสบาย <laughs>
เฮ้ยพูดเป็นเล่นไปเดี๋ยวข้าก็จมน้ำตายพอดีท่านนี่ก็ <laughs> จริงๆเลยเฮ้ยต่อไปใครจะเป็นเพื่อนคุยกับท่านล่ะ
น้ำมาดิ
จะไปนอนได้ยังไงมันไม่ใช่ปลา ไอ้บ้าไปนอนในน้ำได้ยังไง มันไม่จะไปนอนยังไงเนี่ย
บ้าแล้ว
ปอดบวมอะ
สหายรักทั้งสี่นี้เป็นสัตว์ที่เพียบพร้อมด้วยคุณธรรม โดยเฉพาะพระยากระต่าย ตกเย็นทุกครั้งก็มักจะมาพบปะกันเพื่อฟังโอวาทจากพระยากระต่ายอยู่เสมอ อยู่มาวันหนึ่ง พระยากระต่ายมองดูดวงจันทร์ก็รู้ว่าวันรุ่งขึ้นคือวันอุโบสถ เมื่อทราบเช่นนั้น พระยากระต่ายจึงได้ให้โอวาทแก่สหายสัตว์ทั้งสี่ว่า
พวกท่านทั้งหลาย วันเนี้ยพวกเราจงสมาทานศีล รักษาอุโบสถกันเถิด เพราะมีผลบุญกุศลมาก ฉะนั้นน่ะพวกท่านจงเตรียมอาหารกันไว้ เพื่อไว้แบ่งปันผู้ที่มาขอทานเถิด
ได้สิ เมื่อท่านกระต่ายว่าอย่างนั้นข้าก็ไม่ขัด
ได้เลยข้าเอาด้วย
เรื่องศีลเรื่องธรรมพวกเราไม่เคยเกี่ยงอยู่แล้ว
ทั้งสามเมื่อรับคำแล้วจึงพากันกลับไปยังที่อยู่ของตน เมื่อถึงวันรุ่งขึ้นต่างก็พากันออกหาอาหารเพื่อเก็บไว้ให้ทานดังที่พระยากระต่ายสหายรักแนะนำนาคนั้นตื่นแต่เช้าตรู่มุ่งหน้าไปยังฝั่งแม่น้ำคงคาขณะนั้นพรานเบ็ดคนหนึ่งตกปลาตะเพียนได้ถึงเจ็ดตัวก่อนที่จะนำเอาเถาวัลย์มาร้อยหัวปลาแล้วขุดดินกลบฝังก่อนที่จะข้ามไปทางใต้ของแม่น้ำเพื่อตกปลาต่อไป
ถือไปก็เกะกะเปล่าๆนะมันจะแย่เอานะเนี่ยฝังไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันตกปลาเสร็จเดี๋ยวค่อยกลับมาเอา
เมื่อนาคออกหาอาหารผ่านมายังบริเวณนั้นและด้วยสัญชาตญาณของสัตว์มีประสาทสัมผัสรับกลิ่นที่ว่องไวจึงได้กลิ่นคาวปลาที่ฝังอยู่ใต้ดินลอยคละคลุ้งไปทั่วบริเวณจึงลงมือขุดพื้นดินคุ้ยเอาปลาทั้งเจ็ดตัวที่ถูกฝังขึ้นมา
ฮะ ฮะ กลิ่นแรงฮะ ต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆเลย
เมื่อขุดไปได้สักพักนาคก็พบปลาซ่อนอยู่ใต้ดินจริงๆแต่เพื่อความแน่ใจว่าปลานี้ไม่มีเจ้าของนาคจึงส่งเสียงร้องเป็นสัญญาณสามครั้งเพื่อให้เจ้าของปลาได้ยิน
โอ้โห เฮ้ยเจอแล้วโห มีตั้งเจ็ดตัวเนี่ยแต่เอ๊ะปลาใครล่ะเนี่ยเราลองร้องเรียกดูดีกว่าถ้าไม่มีใครแสดงตนก็ถือว่าปลาเนี่ยไม่มีเจ้าของก็แล้วกันเขาจะได้ไม่หาว่าเราเป็นขโมย
เมื่อส่งเสียงร้องเรียกถึงสามครั้งแล้วก็ยังไม่มีผู้ใดแสดงตนว่าเป็นเจ้าของปลานาคจึงตัดสินใจฆ่าปลาทั้งเจ็ดตัวไปเก็บไว้ที่รังของตน
อืมปลาเนี่ยคงจะไม่มีเจ้าของแน่แท้แล้วล่ะงั้นเราอ่ะก็คาบกลับไปไว้ที่รังก่อนดีกว่าระหว่างเนี้ยเราจะได้ถือศีลไปด้วยเลย
ส่วนทางฝ่ายสุนัขจิ้งจอกเองก็ออกตระเวนหาเหยื่อเช่นกันจนกระทั่งไปพบกับกระท่อมของคนเฝ้านาคนหนึ่งเข้าสุนัขจิ้งจอกจึงเดินเข้าไปสำรวจหมายจะหาอาหารแล้วก็พบเนื้อย่างสองไม้เหี้ยหนึ่งตัวและหม้อนมส้มหนึ่งหม้อ
เออาหารเหล่านี้มันมีเจ้าของหรือเปล่าเนาะสุ่มสี่สุ่มห้าหยิบไปท่าจะไม่ดีแน่เลยลองร้องเรียกหาเจ้าของหน่อยก็แล้วกัน
เพื่อความแน่ใจว่าอาหารเหล่านี้ไม่มีเจ้าของสุนัขจิ้งจอกจึงส่งเสียงร้องขึ้นมาสามครั้งเผื่อว่าเจ้าของจะได้ยินจะได้รีบมาแสดงตน เมื่อเห็นว่าไม่มีเจ้าของมาแสดงตัว สุนัขจิ้งจอกจึงคาบอาหารที่พบในกระท่อมกลับไปไว้ยังพุ่มไม้รังของตนและเก็บไว้กินเมื่อถึงเวลา จากนั้นก็นอนถือศีล ส่วนทางฝ่ายลิงก็มุ่งหน้าเข้าไปในป่าเพื่อเก็บมะม่วงมาไว้ยังพุ่มไม้รังของตนเก็บไว้กินเมื่อถึงเวลาแล้วก็นอนจำศีลเช่นกัน
อืมเก็บมะม่วงไว้สักขนาดนี้คงพอและกลับรังไปจำศีลได้แล้วเรา
ทางด้านพระยากระต่ายกลับไม่ได้ออกไปหาอาหารมาตุนไว้เหมือนเช่นสัตว์อื่นๆได้แต่นอนจำศีลอยู่ในรังของมัน
อืมเราเองจะไปเก็บหญ้าแพรกมาตุนไว้ให้ทานก็คงจะไม่มีใครอยากได้หญ้าแพรกไปกินหรอก จะเป็นงาหรือว่าข้าวสารเราเองก็ไม่มี ถ้ามียาจกมาขอทานจากเราเราจะให้เนื้อของเรานี่แหละแก่ยาจกไป
ด้วยอานุภาพของศีลที่พระยากระต่ายได้ทำไว้นี่เองได้ทำให้บัลลังก์ของท้าวสักกะนั้นเร่าร้อนด้วยเหตุนี้ท้าวสักกะจึงได้ลงมาเพื่อพิสูจน์ศีลของสัตว์ทั้งสี่
เราต้องทดลองจิตใจของพระยากระต่ายกับพวกพ้องดูดีกว่าว่าจะมั่นคงในศีลสักแค่ไหน
ทันทีที่ลงมาถึงโลกมนุษย์ท้าวสักกะในร่างของพราหมณ์ก็มุ่งหน้าไปยังที่อยู่ของนาคก่อน เมื่อเห็นพราหมณ์ยืนอยู่ที่หน้ารังของตนนาคจึงถามกลับไปว่า
ท่านพราหมณ์ท่านมาเพื่อต้องการสิ่งใดหรือ
อ๋อไม่มีอะไรมากหรอกท่านนาค เราเพียงต้องการอาหารบางส่วนเท่านั้นแล้วแต่ท่านจะกรุณาเถิด
ได้สิท่านพราหมณ์ ตอนเนี้ยข้ามีปลาตะเพียนอยู่เจ็ดตัว ข้ามีอยู่เท่านี้แหละ เชิญท่านรับประทานแล้วเจริญสมณธรรมอยู่ในป่าเถิดไม่ต้องเกรงใจ
หลังจากรับปลาจากนาคแล้วท้าวสักกะในร่างของพราหมณ์ก็ตรงไปยังรังของสุนัขจิ้งจอกต่อทันที เมื่อสุนัขจิ้งจอกเห็นพราหมณ์ยืนอยู่จึงถามออกไปว่า
มีสิ่งใดให้เราช่วยหรือท่านพราหมณ์บอกมาเถิดเรายินดี
เราเพียงต้องการอาหารเท่านั้นท่านสุนัขจิ้งจอกจะมากน้อยก็แล้วแต่ท่านจะกรุณาเถิด
ไม่มีปัญหานี่เลยท่านพราหมณ์ข้ามีเนื้อย่างสองไม้เหี้ยหนึ่งตัวแล้วก็นมส้มหนึ่งหม้อข้าไปเอามาจากกระท่อมของคนรักษานาเมื่อคืนโน่นเท่านี้คงพอให้ท่านอิ่มอยู่หรอกนะเอาไปเถอะข้ายกให้ท่านหมดเลยแล้วเชิญท่านเจริญสมณธรรมอยู่ในป่าตามสมควรเถิด
ขอบคุณท่านมากท่านสุนัขจิ้งจอกผู้ใจบุญ
หลังจากได้รับอาหารจากสุนัขจิ้งจอกแล้ว พราหมณ์ก็มุ่งหน้าไปยังรังของลิงต่อทันที
เอท่านพราหมณ์มายืนอยู่ตรงหน้ารังเราด้วยเหตุอันใดลือมีอะไรให้เราช่วยเหลือหรือบอกมาเถิด
มิมีสิ่งใดหรอกท่านลิงข้าเพียงต้องการมาขอแบ่งปันอาหารเท่านั้นแล้วแต่ท่านจะกรุณาเถิด
เจี๊ยก ได้สิท่านพราหมณ์ข้ามีมะม่วงสุกอยู่แล้วก็มีน้ำเย็นๆเชิญท่านทานตามสะดวกแล้วจะพักผ่อนใต้ร่มไม้อันร่มรื่นแถวแถวรังเราก็ได้นะจากนั้นแล้วค่อยเข้าป่าไปเจริญสมณธรรมเถิดท่านพราหมณ์
ขอบคุณมากนะท่านลิง
จากนั้นพราหมณ์จึงได้มุ่งตรงไปยังรังของพระยากระต่าย โดยหมายที่จะไปทดสอบศีลของกระต่ายเช่นกัน
สัตว์ทั้งสามนี้ดำรงอยู่ในศีลดีมากต่อไปก็ตาพระยากระต่ายบ้างแล้วนะลองดูหน่อยสิว่าจะเหมือนสัตว์ทั้งสามหรือเปล่า
เพียงครู่เดียว พราหมณ์ก็มาถึงหน้ารังของพระยากระต่าย
พราหมณ์ท่านนั้นมีสิ่งใดให้เราช่วยเหลือหรือเปล่า
ข้าเพียงแต่ต้องการมาขอบริจาคอาหารจากท่านเท่านั้น จะมากจะน้อยก็แล้วแต่ท่านจะเห็นกรุณาเถิดนะท่านพระยากระต่าย
อาหารหรือท่านพราหมณ์ อืม อันตัวเราน่ะมิได้เก็บอาหารไว้ให้หรอก ข้าวหรือว่างาเราก็ไม่มี เอาอย่างนี้ไหมล่ะท่านพราหมณ์ ท่านย่างเรากินก็ได้ แต่ท่านน่ะเป็นผู้มีศีลจักไม่ทำปาณาติบาตนี่นา อืม ถ้าอย่างนั้นน่ะ ท่านก็จงไปรวบรวมฟืนมาก่อไฟ เสร็จแล้วอ่ะเราจะกระโดดเข้ากองไฟย่างตัวเอง ให้ท่านทานเนื้อของเราก็แล้วกันนะท่านพราหมณ์ เมื่อเนื้อของเราสุกแล้วอ่ะ ก็เชิญท่านทาน แล้วค่อยกระทำสมณธรรมก็แล้วกันนะ
เมื่อท้าวสักกะได้ฟังดังนั้น ก็เนรมิตกองไฟขึ้นมา แล้วบอกให้พระยากระต่ายเข้าไปในกองไฟที่โหมลุกโชติช่วงนั้น
ข้าเตรียมไฟไว้พร้อมแล้วท่านกระต่ายท่านจะทำเยี่ยงไรต่อไปหรือ
เราก็จะกระทำตามสัจจะที่ให้ไว้แก่ท่าน เราจะโดดเข้ากองไฟย่างตัวเองให้สุก เพื่อให้ท่านทานเนื้อของเราไงล่ะ
เมื่อพร้อมแล้ว กระต่ายก็สะบัดขนตัวเองสามที เพื่อไล่ให้แมลงต่างๆที่เกาะขนตัวเองอยู่หลุดไปให้หมด จะได้ไม่ต้องถูกไฟเผาตายตามไปด้วย ก่อนที่จะตัดสินใจพุ่งเข้ากองไฟอย่างไม่เกรงกลัว มิหนำซ้ำยังแสดงท่าทีรื่นเริง ราวกับโลดแล่นอยู่บนวิมานก็มิปาน
<laughs> เราอะได้ทำตามอย่างที่บอกแล้ว เดี๋ยวพอเราสุกแล้วอะก็ทานเนื้อเราได้ไม่ต้องเกรงใจนะท่านพราหมณ์
แต่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักทันทีที่พระยากระต่ายกระโจนเข้าสู่กองไฟกลับพบว่ากองไฟนั้นไม่ได้มีความร้อนเลยแม้แต่นิดเดียว
เอ๊ะนี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมไฟที่ท่านพราหมณ์ก่อขึ้นมาถึงได้ไม่มีความร้อนเลยล่ะแล้วอย่างเงี้ยเนื้อของเราจะสุกได้อย่างไรท่านพราหมณ์นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
<laughs> ท่านพระยากระต่ายเอ๋ยเรามิใช่พราหมณ์ดอกแท้จริงเราคือท้าวสักกะเราเนรมิตกายเป็นพราหมณ์เพื่อจะมาทดสอบศีลของท่านเท่านั้นเอง
ท่านท้าวสักกะนี่ท่านเพียงต้องการทดสอบข้าเท่านั้นหรอกหรือเป็นอย่างนี้แล้วไซผู้อื่นจะรู้ได้อย่างไรกันเล่าถึงปรารถนาของข้าที่ต้องการสละชีวิตให้ทานแก่ท่านน่ะ
มิจำเป็นที่ผู้อื่นจะต้องล่วงรู้หรอกท่านพระยากระต่าย คุณความดีในการเสียสละชีวิตเพื่อให้ทานของท่านในครั้งนี้จะคงอยู่ปรากฏตลอดไป
ทันทีที่กล่าวจบท้าวสักกะในร่างของพราหมณ์ก็ทำการเขียนรูปพระยากระต่ายไว้บนดวงจันทร์เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ในการเสียสละครั้งนี้ให้อยู่สืบไป จากนั้นก็นำพระยากระต่ายขึ้นมาจากกองเพลิงให้นอนพักบนพุ่มไม้อย่างเป็นสุขก่อนจะเสด็จกลับไปยังเทวโลก นับแต่บัดนั้นมาสัตว์ทั้งสี่ต่างก็บำเพ็ญศีลรักษาอุโบสถสืบไปจนสิ้นอายุขัย หลังจากพระพุทธองค์ทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วก็ทรงประกาศแก่กตุมพีและเหล่าพุทธสาวกทั้งหลายว่า นาคในกาลนั้นกำเนิดเป็นพระอานนท์ สุนัขจิ้งจอกกำเนิดเป็นพระโมคคัลลานะ ลิงกำเนิดเป็นพระสารีบุตร ท้าวสักกะกำเนิดเป็นพระอนุรุทธะ พระยากระต่ายเสวยพระชาติเป็น พระพุทธเจ้า